มื้อนี้พามาเบิ่งข่านะครับพี่น้องตอนนี้ผมเอาข่าไปปลูกนะครับก็เลยมาเห็นเจ้าของสวนเพิ่นว่าข่าปลูกไว้สองสายพันธุ์นะครับข่าที่มัน ปลูกแล้วบ่ยุบนะครับกับข่าที่มันยุบนะครับมันมีความแตกต่างกันอยู่ที่สายพันธุ์เหมือนกันนะครับในการเลือกเอาไปปลูกนะครับผมเดี๋ยวผมพามาเบิ่งก่อนว่าสายพันธุ์ที่เพิ่นว่าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ ข่าเหลืองนะครับผมเดี๋ยวเจ้าของสวนเพิ่นจะมาพูดคุยกันนะครับแต่ว่าเพิ่นบ่ขอออกกล่องเพิ่นว่าอยากอายกล่องนะ <laughs> เอาสวัสดีพี่น้องนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> มาตรงนี้เป็นพิกัดบ้านไหนครับ
บ้านโคกเจริญครับ
โคกเจริญ
ตำบลนาลายอำเภอกันทรลักษ์
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ดินแดนภูเขาไฟเพิ่นว่านะครับแต่ว่าปลูกข่านี่ปลูกอยู่นี่จักสายพันธุ์ครับสองสายพันธุ์บ่
สองสายพันธุ์ครับ
เป็นข่าเหลืองเนาะ
เป็นข่าเหลืองอีกอันหนึ่งเป็นข่าเหลืองมาลีหัวใหญ่
อ๋อหัวใหญ่แต่ว่าข่าตัวนี้เป็นข่าเหลือง
ข่าเหลือง
ธรรมดา
ธรรมดาพื้นบ้านเฮา
คือมันแตกต่างแม่นบ่ครับ ตรงนี้นี่คือเอิ้นว่ามันเป็นอีหยังครับนี่มองนี้นี่
มันอยากเป็นหัวเปื่อยครับ เป็นกอมันเปื่อย
กอมันเปื่อยลักษณะกอเปื่อยเป็นแบบใดครับ
นี่แหละครับ ใบมัน
ไปทั้งใบไปทั้งลำต้นเลยแม่นบ่
หัวนี่สิดำเลยเหรอครับ หัวนี่
อ๋อเอาถ้า
ใส่บ่ได้
กอนี่ถ้าขุดไปให้แม่ค้าเพิ่นเอาบ่นี่
มันก็ บ่เอาดอกครับ
<laughs> คือมันเสียหัวมันบ่
แม่นหัวมันสิ
หัวมันเน่า
เน่า
อ๋อแล้วไอ้ที่ว่าหนอนกอหนอนหยังนี่เป็นจังไดครับ
หนอนกอนี่
มีตัวอย่างบ่ โอ้นี่ดินี่ดิแม่นบ่นี่
แม่นแม่นอยู่ครับ มันสิบ่ต้นมันก็สิบ่นั่นเด้
อ๋อนี่เป็นห้อยหนอน
มันสิมีแต่ยอด แม่นครับนั่นน่ะยอดมันสิแหมซื่อๆครับ
อ๋อแต่ก
แต่ว่าต้นมันสิบ่ตาย
อ๋อนี่คือยอดมันจะแห้งเพราะว่าหนอนกอเจาะ
แม่น
อ๋อแต่ว่า เพิ่นจะแตกต่างกันกับ กอยุบ แม่นบ่ตามภาษา
นู่นนี่เบิดลำเลยครับ
อ๋อตามภาษาชาวบ้านเพิ่นว่า
หัวก็สิเน่าบัดนี้
กอมันยุบ แล้วก็หัวจะเน่า
แม่นครับ
พวกนี้บ่มียา
พวกนี้ก็สิมีแต่ป้องกัน
มีแต่ป้องกัน
<laughs> ท้องตลาด
ตามท้องตลาดแต่ว่าที่ปลูกใช้เบิ่งสองสายพันธุ์นี่ตัวนี้ยุบหลายบ่
บ่ได้ขายเลยล่ะครับ
โอ้บ่ได้ขาย คือปลูกพร้อมกันกับไอ้ข่าเหลืองมาเลย
แม่น
นี่คือตัวที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่
นี่ แม่นครับ นี่ก็สงสัยสิบ่รอดแล้วล่ะนั่น
เพราะว่ามันเริ่มยุบแล้วเนาะ
มันเริ่มกินเข้าไปล่ะ
มันเริ่มยุบแล้ว แต่ว่ามานี้ ข่าที่ปลูกอยู่นี่นี่ มันรู้สึกว่ามันจะว่างหลายนะครับเนาะ
แม่นครับนี่
เดี๋ยวย่างไปเบิ่งย่างไปเบิ่งหั่น มันรู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้ปกตินี่ปลูกข่าเต็มเลยมันบ่
แม่น
ปลูกข่าเต็มเลย แต่ว่า มันตายไปแล้วยุบไปแล้ว
ใช่นั่นแหละครับ
นี่
ข้างหน้านี่ก็แม่น
ข้างหน้านี่ก็แม่น ไอ้ที่สายพันธุ์นี่เกี่ยวอยู่นี่เนาะ
สายพันธุ์นี่ยังบ่ทันแน่ชัดครับ แต่ว่าตัวนี้มันแล้วก็ประกอบด้วยกับดินเฮานำ
ครับ
แต่ว่าข่าตัวของมาเลนั่นข่าเหลืองมาเลเอามาปลูกมันบ่ยุบเลยครับนะ
อ๋อนั่นเด้อครับพี่น้องพูนอยู่พุ่นเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่า
ก็ไปกับดินเฮานำแต่ว่าดินหม้องนี้มันปลูกแล้วมันปลูกของแล้วมันยุบอยากเป็น
เป็นยุบ
รากเน่าโคนเน่า
แต่ว่าหมองหันก็เป็นที่แปลงเดียวกันแต่ว่าปลูกคนละสายพันธุ์ซื่อๆ
แปลงเดียวกัน ปลูกคนละสายพันธุ์ตัว
แต่ว่าบ่ยุบ
ลองมาปลูกคือกันครับ <laughs> แต่ว่ามันบ่ยุบ
มันบ่ยุบ แต่ว่าสายพันธุ์ตัวนี้
แต่ว่าสิขยายพันธุ์เอาไปขยายพันธุ์นำพร้อม
มันยุบไปหลายเติบ <laughs> ทั้งร่องนี้เหลือหลอดอยู่บ่กี่กอเลยครับพี่น้อง
แล้วก็จะบ่รอดดอกครับแนมเบิ่งนั่น
เนี่ยเบิ่งสิบ่รอดแหละเพิ่นว่าแต่ว่าตัวนี้คือขุดขายออกไปเลย แต่ว่ามันจะเอาตัวนั้นเป็นพันธุ์ไว้
แม่น
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกอเทียงามๆอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่มันบ่ยุบสักกอเลยแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอบถามวิธีการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นวิธีการดูแลนำนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่ง ข่าเหลืองมาเล
แม่นครับ
ครับข่าเหลืองมาเลที่เพิ่นปลูกไว้นะครับผมร่องนี้เพิ่นขุดออกไปแล้วนะครับผมร่องนี้มันขุดออกไปแล้วเหลืออีกหลายร่องอยู่นะครับเพิ่นปลูกไว้นะครับเพิ่นว่า ข่าพันธุ์เนี่ย มันบ่ยุบเลยนะครับเพิ่นก็เลยจะปลูกขยายพันธุ์ไปปลูกเพิ่มนะครับ ตรงนี้ <coughs> วิธีการปลูกยากบ่ครับ
บ่ยากครับปลูกนี่
ได้ไถนาดินบ่
อันนี้ ก็ไถธรรมดาแต่ว่าตัวนี้ปลูกแบบง่ายบ่ได้ขุด
เอาปลูกแบบไงปลูกแบบใด
เอารถไถแหก
อ๋อ
ปลูกเป็นคลองก็ถมเลยครับ
เอารถไถเดินตาม
แม่น
ไถนำร่องไว้ก่อน
ไถแล้วก็แหกร่อง
แหกร่องแล้วก็เอาหัวหนีว่างลงปลูกเลย
ดินกลบบาด
บ่ได้เอาปุ๋ยห้องพื้นบ่ได้เอาหยัง
บ่ได้ บ่ครับบ่มี
แล้วปลูกแล้ว ดูแลยากบ่มานี่หลังจากนั้น
ก็ดูแลส่ำหมู่มันนั่นล่ะครับ แต่ว่ามันหั้น ตัวนี้มันบ่เป็นหยังบ่ยุบ
บ่ยุบ มานี่ ใส่ปุ๋ย หลายปานใดรดน้ำถางหญ้าช่วงตลอดบ่
ก็เอาแต่แรกๆนั่นล่ะครับ
เอาแต่ช่วงแรก
ช่วงแรกๆแหน่
ๆไอ้ข่าตัวนี้อายุจักเดือนนะครับนี่
ประมาณ7-8 เดือนนะครับ
7-8 เดือนคือสามารถขุดขายได้เลย
แม่นครับ มันหัวใหญ่
ใส่ปุ๋ยจักเทื่อครับนี่
โอ้ยปุ๋ยนี่บ่ค่อยได้ใส่ครับมันเป็นนำสายพันธุ์มัน
บ่
ขนาดแม่ค้าขุดไปแม่ค้าเพิ่นยังว่าอั่นนอกหัวระเบิดหัวเพิ่นว่า
นอกหัวคือหัวมันเหลืองหัวมันใหญ่
มันใหญ่โพด
มันถามเจ้าของสวนมาใส่ปุ๋ยจักเทื่อ
ปุ๋ยนี่ เอาไปใส่ปกติครับใส่แต่น้อยๆมันครับ
ใส่แต่หน่อยใส่สูตรใดครับ
มันเป็นโอ้ใส่ขี้ไก่เราธรรมดาใส่ ชีวภาพธรรมดานี่ครับบ่ค่อยเน้นเคมี
แล้วปุ๋ยเคมีที่ใส่นี่เป็นสูตรใดมัน
ยังบ่ได้ใส่จักเทื่อครับเคมี
แน่ บัดที่ขุดไปให้ผมเอาไปปลูกมันคือหัวใหญ่เดียว
มันเป็นพันธุ์ของมันครับ
<laughs> บ่
เป็นข่าเหลืองมาลี
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้พี่น้องเบิ่งนะครับพอดีผมเอาขุดไปปลูกไว้อยู่สวนแล้วล่ะแต่ว่าผมว่ามันหัวมันให้กว่า คาเกือบปีเนาะ แต่ว่ากอนี่ถือว่าใหญ่นะครับใหญ่สูง
ใหญ่
ครับ
นี่มันกำลังแตกครับกำลังถืกฝนกำลังแตกแต่กี้ก็บ่แตกดอก
อ๋อ
นี่มันยังเป็นลำใหม่ลำ
ตอนนี้ราคาดีบ่
เดี๋ยวนี้ถุงละ200
200 200 300
ก็ถือว่าอันนั้นดีอยู่
ก็ไปขุดออกไปก็ไปจ้างเขาปาด
ครับ
จ้างเขากอกอีก
แม่น
มานี่เฮาฉีดยาตัวหนอนกอดูบ่ครับมัน
หนอนนี่เราก็เบิ่งตาม อาการมันครับ หนอนคันแม่นมันมีน่ะมันเป็นเริ่มใบจั่งซั้นก็แปลว่าหนอนนะครับเจาะลำ
อ๋อ นี่ ถ้าเขาไปเบิ่งก็จะเห็นเคลื่อนว่า
มันมีใบเดียวดอกครับนะ
มีใบเดียวก็แสดงว่ามันจะมีหนอน เจาะต้น พอลำเพิ่นจะออกเหลืองๆแล้วก็มีใบยอดเหลืองยอดหนึ่งคือแสดงว่าหนอนเริ่มเข้า
แม่นก็บ่หลายบ่มีดอกครับนั่นแนมเบิ่งแล้ว
ผมก็ว่าจะหมุนเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งก็คือสมุนบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวถ่ายอยู่ตรงนี้ให้เบิ่งแล้วกันครับ ก็หนอนนี่ฉีดยาดูบ่
บ่ครับ เป็นช่วงมันดอกครับหนอน
ก็สังเกตเอา
ครับ
ถ้าใบเหลืองมีแบบนี้ก็ค่อยฉีด
มันจะเห็นเลยล่ะครับอยู่ต้นมันน่ะมันเจาะ บ่ยากครับเบิ่งบ่ยาก
แต่ว่าจะเปรียบเทียบกับหนอนต้นนั้นตัวนี้มันเข้าดีกว่ากัน หรือเข้าคือกัน
เข้าคือกันครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังบ่เห็น
หนอนนี่เข้าคือกัน แต่ว่าเรื่องกอยุบ ตัวนี้จะบ่มีปัญหาเลย
บ่มีเลยครับตัวนี้
บ่มีจักกอเลยบ่
บ่มีเลย
แม่นอยู่บ่
บ่เห็นแหล้ว
<laughs> บ่เห็นนะ แต่ของสวนเราบ่เห็นนะครับพี่น้องมันก็ อาจจะเป็นด้วย สายพันธุ์ของเขาแหละครับเพราะว่า ถ้าเจ้าของสวนมันว่า ปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะในพ
แม่นื้
นที่เดียวกัน ที่อยู่ใกล้ๆกันติดกันครับ
ข่าเหลืองเรานี่ครับข่าเหลือง
ติดกันกับข่าเหลืองกันยุบ ไปหลายเติบเนาะเกือบ
ยุบ
70% บ่
ยุบโอ้ยบ่ได้ขาย
โอ้ยบ่ได้ขายเนาะ
เอามาปลูกอันเครื่องต่อเครื่องอยู่นี่
เอามาปลูกครึ่งต่อครึ่ง
บ่ได้ขาย
ได้ทุนคืนบ่เหรอ
บ่ทันได้ว่าจะเอาตัวนี้เป็นทุน เอาตัวข่าเหลืองมาลีได้เป็นว่าสิได้ทุนคืน
ข่าเหลืองตัวนั้นคือปลูกแล้วคือสิบ่ได้ทุนคืนดอกคนว่า คือสิได้ตัวนี้แหละเนาะ ได้ตัวนี้แหละเป็นตัว คืนทุน ครับถือว่าสูงประมาณ2 เมตรกว่าได้อยู่ ครับ ถือว่าลำใหญ่สมบูรณ์นะครับ ก่อนหนึ่งเคยสั่งมึงบอกว่าได้ประมาณจักกิโล
โอ้ยมันก็แล้วแต่กอครับมันยังบ่เต็มที่ดอกนี่มันแล้วแต่กอมัน
บ่ เอาปกติจักเดือนเขาเคยขุด
ปกตินี่ก็สิเริ่มขุดไปแล้วครับแต่มันบ่มีปัญหาก็ขุดไปเรื่อยแหล้ว
7 เดือน 8 เดือนก็เริ่มขุดไปเรื่อย
แม่น
แต่ว่าหัวใหญ่ยังเด้อพี่น้องผมได้ไปปลูกอยู่สวนนั่นล่ะก็เลยอยากขอมาเบิ่งถ่ายคลิปอยู่สวนเพิ่นว่า มันแม่นบ่ที่ว่าข่าเหลืองมีสองสายพันธุ์ ปลูกแล้วยุบปลูกแล้ว บ่ยุบจักกอเลยผมก็เลยเข้ามาเบิ่งที่สวนนะครับก็เลยขอพูดคุยกับเจ้าของสวนเบิ่ง
มันก็เป็นกับ พื้นดินเฮานำแต่ว่าดินอยู่นี่มันอยากปลูกหยังก็มีแต่ยุบมีแต่ยุบ
ครับ แต่ว่าข่าสายพันธุ์นี้
ตัวนี้มันบ่ยุบ
ทนได้
แม่น
ก็ถือว่าน่าลองนะครับผมเองก็กำลังทดลองเบิ่งคือกันว่าเดี๋ยวเอาสายพันธุ์นี้ไปปลูก เดี๋ยวถ้าได้ผลเหมือนกับเจ้าของสวนมันว่าปลูกบ่ยุบจักกอเลยก็แสดงว่า เป็นเพราะสายพันธุ์นะครับผม ก็ไผนะครับอยากได้เอาไปปลูก ก็สามารถสอบถามได้นะครับผมมีเบอร์โทรบ่
มีอยู่ครับ
โทรมาสอบถามราคาเบิ่งถ้าไผอยากเอาปลูก หลายปลูกหน่อยก็ลอง เบอร์โทรเบิ่งนะครับเดี๋ยว ผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ในคลิปนะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้ราคาบ่แพงนะครับก็เอาไปปลูกไปขยายพันธุ์เบิ่งหรือจะปลูกไว้ อยู่บ้านนะครับจัก5 โล 10 โล 20 โล ก็สามารถส่งให้ได้อยู่ครับแต่ว่าก็ใครอยากได้หลายก็อยากให้มาเอาอยู่สวนซะเนาะ
แม่นครับ
ก็จะง่ายเอารถมาถอยเอาสั่งเพิ่นไว้ว่าขุดให้แน่เด้อจัก100 โล 200 โลจังซี่ก็ให้เพิ่นขุดให้แล้วก็ยกขึ้นรถเลยนะครับ วิธีการปลูก ปาดตาหนึ่งต่อหลุมเอาจักตา
มันก็แล้วแต่เฮาครับคันแม่นพันธุ์เฮาหลายเฮาก็ใส่หลายก็ดี
จัก4 ตา5 ตาก็ได้
ได้คือกัน
ถ้าบ่หลายก็ปลูกจัก3 ตาติดบ่
สามตาติดครับ
3 ตาปาดเป็นแขนงแขนงออกเป็น3 ตาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เพิ่นปลูกในร่องทุเรียนนะครับปลูกผสมผสานมีทุเรียนนะครับมีหน่อยนาครับ <laughs> มีไม้ยุ่ง <laughs> มียางนานะครับปลูกหลายนะครับปลูกผสมผสานนะครับผมก็คือสิบ่ได้พาพี่น้องย่างเบิ่ง จนทั่วหรอกครับแต่ว่า มองคร่าวๆแล้วย่างเบิ่งก่อนหน้าจะถ่ายคลิปแล้วเห็นว่าข่ามันเนี่ย บ่ได้ยุบอีหลีนะครับก็เลยมั่นใจในสายพันธุ์ว่าอ่ะเอาสายพันธุ์บักเหลืองมาเลเฮานี่ละไปลองปลูกที่บ้านเบิ่งที่สวนเบิ่งนะครับพี่น้องได้สนใจก็ค่อย โทรสอบถามมาอีกทีนึงละกันนะครับมื้อนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะหาความรู้ดีๆนะครับที่เกี่ยวกับเกษตรมาแบ่งปันพี่น้องนะครับมื้อนี้จังได๋ก็ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ